โอ้โห ฝนในเกมตกฝนนอกเกมก็ตกนะฮะตกหนักด้วยตอนนี้ เรากลับมาตกปลากันต่อนะครับ ปลาที่จะตกในวันนี้นะครับเป็นปลา secret อีกหนึ่งตัวนะฮะไม่มีอยู่ในแคตตาล็อกจนกว่าจะตกได้นะครับเป็นปลาที่อยู่ในตระกูลฟินเหมือนกันครั้งที่แล้วตก power fin ไปมันมี elder fin power fin แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า under fin นะครับตัวนี้เป็น secret ในโซน่าเราจะมองเขาไม่เห็นนะครับไม่มีอยู่ในโซน่าแต่ว่าต้องลงไปข้างล่างนะครับตามชื่อคือเขาชื่อว่า under fin นะครับต้องลงไปที่น้ำลึกที่มากขึ้นนะฮะ เราต้องใช้เหยื่อที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ฮะใช้เหยื่อขนาดเล็ก เพราะว่าตัวเขาไม่ได้ใหญ่มาก ติดหลอดไฟได้นะครับแล้วก็หย่อนลงไปตรงนี้ จุดเดียวกันกับที่เราจับเจ้าคอนพาสนะครับวันนี้มา2ตัว วิธีการก็คือลงไปข้างล่างฮะลงไปเรื่อยๆครับจุดตรงนี้ ดำดิ่งลงไปฮะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น ผมลืมได้ยังไง <laughs> ผมลืม <laughs> คือจริงๆไม่ต้องติดหลอดไฟก็ได้นะเขาก็กินแต่ว่าผมอยากเห็นไงตกแบบมืดๆมาหลายคลิปแล้ว นี่คือตัวปัญหาของเกมนี้เลยนะฮะเรียกว่า ขโมยซีนทุกตัวที่อยู่ในเกมนี้ จริงๆก็ยังไม่ได้ตกเขาขึ้นมาเลยนะมาสิ มาตัดไฟสิ อยู่ไหน ไปเลยกลับบ้านไปเลย ลงมาอีกฮะ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ จนกว่าสายเบ็ดจะหยุดนะครับ หยุดแล้ว หยุดแล้วยังไม่พอฮะดึงลงมาอีกครับดึงลงมาอีกเรื่อยๆเอาระเบิดออกไปก่อน ดึงลงไปอีกดึงลงไปอีก ดึงลงไปอีกมันดึงลงไม่ได้แล้ว มันดึงลงข้างล่างไม่ได้แล้วเขาบอกว่าให้เราเกาะตรงนี้ที่เป็นฟอสซิล ให้มาชนไว้แล้วก็ กดซ้ายไปเรื่อยๆ เรือเราจะไปด้านซ้าย อ่ะฮะ เรือจะไปด้านซ้าย ไปเรื่อยๆก่อนฮะไปเยอะๆเลย คือเราต้องลงไปข้างล่างใต้แมปใต้เรดาร์เลยนะครับ แต่มันลงไปไม่ได้แล้วถึงแม้จะใช้การดึงลงไปก็ไม่ลงนะฮะ มันสุดแค่นั้น แต่เราต้องทำอย่างนี้ เกี่ยวเอาไว้ สายเอ็นไม่ขาดนะ ดึงไปเรื่อยๆจนกว่าเรือจะไปซ้ายไกลๆเลยครับอ่ะฮะทีนี้ก็กดขวามา นี่เบ็ดก็จะลงไปข้างล่าง ลงไปลึกกว่าเดิม ออกแมปไปเลยฮะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขากินแล้วผมก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีเสียง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขากินแล้วเขาอยู่ประมาณตรงแถวๆนี้บริเวณนี้แต่เรามองอะไรไม่เห็นเลย ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว เรดาร์ก็มองไม่เห็นต้องเสี่ยงดึงขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา มันจะขาดไหมเนี่ยสายเบ็ดขึ้นมาแล้ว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 มาลุ้นกันฮะ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ไฟจะหมดแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนไฟก่อน เอาละเหมือนเดิม เลื่อนมาด้านซ้าย ขยับไปข้างล่างมาแล้ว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 ถึงเวลาก็มา เลื่อนมาตรงนี้ฮะ ติดตรงฟอสซิลตรงนี้เกาะไว้ปุ๊บแล้วก็เอาเรือไปด้านซ้าย แล้วก็ ดันมาโอเคครับแถวๆนี้บริเวณนี้ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเขาบอกว่าอยู่แถวนี้นะ ไม่ได้ไปไหนไกลตอนนี้สายเบ็ดอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมดูอะไรไม่ออกเลยตอนนี้เป็น gameplay ที่แบบน่าดูมากนะฮะ ดูเรดาร์ <laughs> ดูสายเบ็ดตกปลาไฟจะหมดแล้วเนี่ย ดึงขึ้นมา มีไหมมีไหม มีปลาติดขึ้นมาไหม มีปลาติดขึ้นมาหรือเปล่า <laughs> อะไรเนี่ย เอ๊ะหรือว่าต้องเปลี่ยนฮุก คราวนี้ไปไกลกว่าเดิมหน่อยไปเยอะๆเลย ลากไปให้สุดเลย เพราะเหมือนกับว่าต้องลงไปลึกเหมือนกันดูจากเส้นนะครับยังลากไปได้อีก ยังไปอีก ประมาณนี้น่าจะได้ ดึงออกมา แล้วก็ปล่อยเขาลงไปข้างล่าง เปลี่ยนเป็น huge hook คราวนี้เป็นไง กินไหม เฮ้ยเสียงแปลกๆเสียงแปลกๆเสียงเหมือนมีอะไรติดเบ็ดมา ใช่ไหม อือฮึ ดึงขึ้นมา เฮ้ย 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 <laughs> ได้เฉย ได้ซะงั้น ใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนกุ้งเลย กุ้งหรือปลา นายคือใครเห็นไหมฮะเงาบางๆจางๆนะครับนั่นคือความหวังของเรา นี่ฮะนี่คือ Underfin ครับปลาที่อยู่ในน้ำลึกน่าจะเป็นน้ำลึกที่สุดในเกม อยู่ในน้ำลึกมาก Underfin 450,000เลยนะฮะนี่ฮะปลาตัวนี้สามารถพบเจอได้เมื่อเราลงไปใต้ map นะครับลงไปลึกใต้ map ไปยังมีอีกตัวหนึ่งที่ตั้งใจจะมาตกวันนี้เป็นปลาตัวท้ายสุดในแคตตาล็อกในหมวดหมู่ Large Bombyx นะครับมีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับปลาตัวนี้ราคาไม่แพงแต่ว่าตัวนี้นั้นเป็นปลาที่ค่อนข้างฉลาดหน่อยนึง อาจจะเรียกว่าตะกละไหมก็ไม่นะเขาก็กินปกติ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเขาจะไม่ผิดเนี่ยคือกินเหยื่อด้วยการไม่ได้กินที่เบ็ดนะฮะเขาจะดูดเหยื่อให้หลุดจากเบ็ดแล้วก็กินเข้าไป ในถ้ำเดิมนะฮะถ้ำที่ตกคิงฟิช ด้านขวามือก็จะเป็นถ้ำของเจ้าลาวาโอเคเขาอยู่ตรงนี้ขวามือ ขวามือมา ขวามือมาไม่ไกลนี่ นั่น อยู่นิ่งๆตรงนั้นนั่นแหละเขาเอาระเบิดออกก่อน พอเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ ไม่กินแฮะหรือว่ากินปลาเป็นๆอ๋อกินปลาเป็นๆโอ้โหนี่ฮะนี่ครับดูดเข้าไปเมื่อกี้ <laughs> วิธีการตกนะฮะเราต้องใช้ปลาที่อยู่แถวๆนั้นนะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นปลาปักเป้านะฮะ เราต้องตกปลาปักเป้าเข้าไปให้เขากินแบบเป็นๆตอนที่ปลาปักเป้าพองตัวเป็นหนาม ปลาปักเป้านะครับตรงนี้ ตกมาเลยนี่เขาก็จะพองตัวเป็นหนาม เราก็ลากไป ที่เจ้าบอมบิก ระวังให้ดี อย่าให้ตัวเล็กมาโดน คราวนี้ปุ๊บเขาก็จะ นั่นแหละกินเข้าไป แต่รอบนี้กินเข้าไปแล้ว พิษออกฤทธิ์ใช่ไหมจะกลายเป็นว่าเขาก็จะกินเหยื่อปกตินะฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจว่าเหยื่อขนาดใหญ่หรือว่าต้องเป็นเหยื่อขนาดปกติ ฮิวช์ฮุกมาแล้วก็ระเบิดเผื่อมา ติดไฟหน่อย โอเคครับ แล้วก็ลงไปที่เดิม ปลาตัดไฟมาไหมตัดไฟ ตัดไฟไม่มานะโอเค ฮะ เหยื่อขนาดใหญ่พร้อมฮิวช์ฮุก โอเคกินไหมครับกินไหมครับกินไหมครับ กินแล้วนี่ไงไม่ยากตัวนี้ ฮะ เจ้าบิ๊กบอม จอมตะกละ ติดกับเราอย่างง่ายดายดึงขึ้นมา สวัสดีเพื่อนเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> ไปก่อนนะ เย้เอ๊ะ 320,000 เหรอ นึกว่า 450,000 พอตกได้แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาฮะเจ้าบอมบิกเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันกับบอมแบทครับบอมแบทก็คือปลาตัวเล็กที่อยู่แถวต้นเกมเป็นวิธีการดูดน้ำเข้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการกินเหยื่อนะฮะ กินเหยื่อปลาตัวเล็กๆโอเคบอมบิกบอมแบท ญาติกัน เรียบร้อยวันนี้ โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ